สวัสดีฉันเดไลล่าจากเบเวอร์ลี่ฮิลส์ลอสแองเจลิสก่อนไปต่อฝากกดถูกใจและติดตามให้ด้วยนะ ฉันอายุได้สองขวบตอนที่อารวยของฉันรับฉันมาเลี้ยง และพาไปที่คฤหาสน์หลังใหญ่ของเขา ฉันตัวใหญ่กว่าเด็กคนอื่นในวัยเดียวกัน แต่อายอมรับฉันหมดหัวใจ ไม่เหมือนรัสตี้ลูกชายของเขา รัสตี้แก่กว่าหกปี และแม้ว่าเขาจะมีทุกอย่าง กลับไม่พอ เพราะเขาอยากได้ทุกอย่างเป็นของตัวเอง เรามีวันเกิดร่วมกัน ตอนที่ฉันอายุได้สามขวบ อาเลยจัดปาร์ตี้ให้ด้วยกัน ทำไมเธอถึงได้เค้กใหญ่กว่า เธอยังใหญ่ไม่พอไง
อย่าใจร้ายสิ นี่วันเกิดวันแรกของเดไลล่ากับเรา ยิ้มให้กล้องเร็วเข้า
แต่รัสตี้กลับโยนเค้กแล้วเดินจากไป ฉันรู้สึกแย่มาก หนูว่าเขาคงไม่ชอบหนูค่ะ
โธ่เด็กน้อย เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นนะ
แต่เขาก็ไม่ดีขึ้นเลย กลับขมขื่นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ฉันทำได้ดีที่โรงเรียนในขณะที่เขาเอาแต่ขี้เกียจ อาเลยเริ่มให้ความสนใจฉันมากขึ้น และเขาก็เกลียดมากที่ฉันทำแบบนั้น ตอนอายุได้สิบขวบ ฉันชนะการแข่งสะกดคำระดับจังหวัด อาก็พาฉันไปฉลองที่สวนสนุกฉันตื่นเต้นมาก
ทางนี้ครับทางนี้เครื่องเล่นสวนสนุกนะครับ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ปฏิเสธที่จะให้ฉันขึ้นเครื่องเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่สำหรับวัยรุ่นนะสำหรับเด็กเท่านั้นน่ะ
เออค่ะ
อืม
แน่นอน หนูรู้อยู่แล้วค่ะแค่อยากดูว่าเครื่องเล่นทำงานยังไง
นี่ดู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  อืม
ไปแล้วค่ะนี่เขาคิดว่าฉันเป็นวัยรุ่นเหรอ
ฮึ
ฉันอายุแค่สิบขวบนะ ฉันวิ่งเร็วกว่ากระสุนขณะที่ผู้คนมองฉัน และหลังจากวันนั้น ฉันเริ่มตระหนักถึงความสูงของตัวเองมากขึ้น ฉันอายุ สิบสาม ปีและสูงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งมันแปลกสำหรับวัยฉัน ฉันสูงกว่าเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ในชั้นเรียน แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันมากวนใจ แต่มันทำให้รัสตี้มีเรื่องมารังแกฉัน
น่า
เขามักเรียกฉันว่านางยักษ์ บิ๊กฟุต อะไรก็ตามที่เขานึกได้
ไม่
เพื่อเป็นการชดเชยพฤติกรรมของเขา
ห้องนี้อายกให้นะ
อายกห้องที่ใหญ่ที่สุดในบ้านให้กับฉัน
ยอดเลยเนี่ยแหละ
พร้อมของขวัญและก็ของเล่นห้องในฝัน
แข็งละเธอต้องการห้องใหญ่ๆถ้าตัวจะขนาดนั้นน่ะนะ
ไม่ต้องใจร้ายขนาดนั้นก็ได้มั้ง ฉันรู้ว่าฉันสูง แต่นายก็โง่เหมือนกันน่ะ ฉันยังไม่เคยล้อนายเลย
เธอฉันจะเอาคืนเธอแน่
เขาวิ่งไล่ฉันได้สักชั่วโมง แต่ก็ตามไม่ทันสักที <laughs> ใครจะไปรู้ว่าฉันวิ่งได้ขนาดนั้น
จึ๊บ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 
ฉันอยากดูว่าตัวเองเก่งแค่ไหนเลยเริ่มฝึกซ้อมกับทีมกรีฑาและไม่นานฉันก็ชนะทุกคน
สองสามสี่เอาเยอะจัง ดูเป็นตัวประกอบแล้วเนี่ย
ขายาวๆของฉันทำให้ฉันวิ่งเร็วมาก และเจ๋งที่สุด อาภูมิใจ แต่มันก็ทำให้รัสตี้โกรธ
<laughs> ยอดเยี่ยม
เฮ้ยเห็นมันแข็ง
แล้วเขาก็อาละวาด เขาสอบตกม หก ตั้งสองรอบ
อ่า
และผลาญเงินไปกับแฟนจนหมดในพริบตา
<laughs> พูดไปเลย
คืนวันหนึ่งอาต้องประกันตัวเขาออกจากคุกกลางดึก เพราะเขาขโมยข้อสอบ โชคดีนะ ที่อาเป็นผู้จัดการดูแลโรงเรียน
มาทำไมใครขอกันน่ะ
รัสตี้เลยถูกพักการเรียนแค่อาทิตย์เดียว
ทำไมลูกถึงทำให้พ่ออายแบบนี้ พ่อพลาดตรงไหน
โอ้ไม่เห็นยากเลยพ่อมีเธอที่บ้านและลืมว่ามีลูกชายไงเล่า
ไม่จริงสักหน่อย อาก็รักนายเหมือนที่รักฉันนั่นแหละ
อย่าทำเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
นี่
ปากดีจริงๆนะ
นี้และอย่ามาพูดแทรกอีกนะเข้าใจไหม
พอได้แล้ว
คืนนั้น
อะไรอ่ะพูด
อากับ
แกออกไป
จริงอ่ะ
รัสตี้ทะเลาะกันหนักมาก
ข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยนะ
และหนึ่งอาทิตย์ต่อมารัสตี้ไปลอนดอนเพื่อเรียนต่อวิทยาลัย ฉันไม่เห็นเขาอีกเลย และเขาก็แทบจะไม่โทรกลับบ้าน ฉันไม่ได้คิดถึงเขา แต่อาคิดถึงมาก และมันทำให้ฉันรู้สึกเศร้าที่เห็นอาไม่มีความสุข ทุกอย่างเป็นปกติในเวลาไม่กี่ปี พอฉันอายุสิบเจ็ด ฉันก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร และเป็นผู้หญิงที่สูงที่สุดในโรงเรียน ผู้คนมักจ้องมองฉันและพูดอะไรแปลกๆ
ได้ยินฉันบนนั้นไหมหรือว่าต้องกรี๊ดขึ้นไปอ่ะ
ว้าว ซื้อเสื้อผ้าจากไหนอะร้านเต็นท์เหรอ
เสื้อผ้าของฉันทุกตัวเป็นรุ่น limited และนั่นทำให้ฉันไม่เหมือนใคร ส่วนเธอก็เหมือนคนอื่นๆ ฉันไม่ปล่อยให้ใครมาทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีหรอก แต่ก็ยังมีเรื่องให้กวนใจ ฉันอยากซื้อเสื้อผ้าน่ารักน่ารักและสวมรองเท้าสวยๆ แต่ฉันใส่ไม่ได้เลย ครั้งหนึ่งที่ห้างสรรพสินค้า ฉันกำลังเดินดูของแล้วก็มีร่างวิ่งผ่านฉันไป
เอ้ยหยุดก่อนขี้เกียจวิ่งตาม
และโดนยามวิ่งไล่ตาม
นี่จับได้แล้วจับได้สักที
ปล่อยฉันนะ ฉันต้องใช้มัน
เฮ้ยอย่าดื้อดี
ฉันไม่เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเลยเดินเข้าไปใกล้แต่กลับสะดุดเข้ากับราวแขวนเสื้อ
มาด้วยกันเร็วๆ อย่าดื้อ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอออะไรวันนี้
และเสื้อผ้าทั้งหมดก็ตกบนหัวพวกเรา ยามเสียสมาธิและเผลอปล่อยมือ แล้วเธอก็วิ่งหนีไป ส่วนฉันต้องเป็นคนจ่ายค่าเสื้อผ้าที่เสียหายทั้งหมด
เฮ้ยทำอะไรของเธอกันล่ะเนี่ย
ทั้งที่ตัวเองใส่ไม่ได้เลย เย็นวันนั้นตอนที่กลับถึงบ้าน ฉันเห็นอากำลังเก็บกระเป๋า เราจะไปที่ไหนล่ะคะ
เออไม่ใช่จ้าอาคนเดียวเรากำลังเปิดธุรกิจใหม่ที่ประเทศกรีซอาต้องไปหนึ่งเดือน
หนูไปด้วยได้ไหมคะ
อาอยากให้เราตั้งใจเรียนและซ้อมรู้ตัวอีกทีอาก็กลับมาแล้วล่ะนะ
วันที่อาไป ฉันรู้สึกแปลกมาก
บ๊ายบายนะ
ฉันไม่เคยอยู่คนเดียว และอาทิตย์ต่อมา ฉันได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิต เลขาของอาบอกว่าอาเป็นไข้ที่พบได้ยาก และกำลังนอนอยู่บนเตียง แพทย์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะหายดี
กี่องศาโอ้โหร้อนจะประหลอดไหมเลย
ฉันรู้สึกเสียใจมากและอยากจะไปเยี่ยมอา
อาคะ
แต่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้
นี่เขาป่วยหรือว่าเขาสูบอะไรบางอย่าง
เพราะมันสามารถติดต่อกันได้ ฉันเลยตัดสินใจตั้งใจสอบปลายภาค หลังจากสอบเสร็จฉันกลับบ้าน และเจอรัสตี้และผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก นายมาทำอะไรที่นี่
ก็นี่มันบ้านฉัน ฉันจะมาตอนไหนก็ได้ อีกอย่างนี่จีน่าแฟนฉัน เธอเป็นคุณนายของบ้านหลังนี้
ฉันหันไปหาจีน่า แต่เธอเมินฉันโดยสิ้นเชิง เสียมารยาท เย็นวันนั้นตอนที่ฉันผ่านห้องพวกเขา ฉันได้ยินเธอทะเลาะกับรัสตี้
นายมีน้องสาวเหรอ ไม่เห็นเคยบอกฉันเลย
พูดไปก็เปลืองน้ำลาย เธออยู่ที่นี่อีกไม่นานนักหรอก
ก่อนที่ฉันจะได้ยินอะไรอีก สาวใช้ดันมาซะก่อน ฉันเลยออกมา ตลอดทั้งอาทิตย์ ฉันสังเกตเห็นว่าจีน่าแปลกๆ เธออยู่ในห้องทั้งวัน ทุกครั้งที่ออกมาก็จะกรีดร้องใส่คนรับใช้ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไป มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันอยู่ในห้องตอนที่จีน่าเดินเข้ามา
รื้อห้องซะ ฉันต้องการพื้นที่ตู้เสื้อผ้าเพิ่ม
เธอจะเดินเข้ามาที่นี่แล้วให้ฉันทำนู่นนี่นั่นไม่ได้ เข้าใจไหมทันใดนั้นเธอก็เริ่มร้องเรียกหารัสตี้และฉันก็นึกออกตอนนั้นเลยเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวกันจากห้างสรรพสินค้า
รัสตี้ นายอยู่ที่ไหน มานี่หน่อย
เดี๋ยวนะ ฉันรู้จักเธอ
มีอะไรเหรอที่รัก
ฉันนึกว่านายรวย แต่ห้องฉันที่นี่เล็กกว่าห้องน้ำของฉันอีก ฉันต้องการพื้นที่เพิ่ม เพราะฉะนั้นย้ายยายนั่นออกไป
ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
เธอจะไปและเธอต้องไป หรือจะเก็บกระเป๋าออกไปเลยก็ได้
เขารักฉันอยาก
แล้วแต่จะเลือก
ยายเหม็นบูด
ว่าไงนะ นายทำอย่างนั้นไม่ได้
ตอนนี้พ่อไม่อยู่ ฉันเป็นผู้ปกครองตามกฎหมายของเธอ ฉะนั้นถ้าเธอยังต้องการวิ่งหรือไปโรงเรียน หยุดรบกวนฉันและไปเก็บห้องซะ เข้าใจไหม
เอ้ย น่ารำคาญชะมัด ฉันอยากจะโทรหาอาทันที แต่เขาป่วยเกินกว่าจะรบกวนได้ ฉันก็เลยก้มหน้าก้มตาและเริ่มเก็บข้าวของ ก่อนฉันไป ฉันทิ้งของขวัญอำลาไว้ให้จีน่า แล้วฉันก็หัวเราะสุดเสียงตอนที่เธอร้องไห้เพราะเสื้อผ้าโดนกินไปครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยกลัวหนู
สมควรละ คืนนั้นฉันค้นหาจีน่าบนอินเทอร์เน็ต แต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอ ฉันรู้ว่าเธอกำลังโกหก แต่มีบางอย่างที่เธอซ่อนไว้ บางอย่างที่ยิ่งใหญ่ฉันรู้สึกได้ เช้าวันรุ่งขึ้นฉันเห็นรัสตี้อยู่เพียงลำพัง ฉันก็พยายามจะเตือนเขา แฟนของนายกำลังโกหกนายอยู่
และเธอกำลังทำให้ฉันปวดหัว
ฉันจริงจังนะ ฉันเห็นเธอขโมยของจากห้างสรรพสินค้าเมื่อเดือนที่แล้ว
ครอบครัวจีน่าเป็นหนึ่งในครอบครัวที่รวยที่สุดในลอนดอนเธอไม่จำเป็นต้องขโมยเธออาจจะหลอกพ่อฉันได้แต่ว่าไม่ใช่ฉันฉันฉลาดกว่าฉันต้องการจีน่าอย่าทำมันพังไม่งั้นฉันจะกลายเป็นฝันร้ายที่สุดของเธอ
รัสตี้เดินออกไป และฉันก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่าเรื่องนี้เป็นไปได้ยังไง
ผมหมดเลยกาแฟเช้านี้
ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าฉันเจอเธอ แต่ถ้าจีน่ารวย ฉันอาจจะคิดผิดก็ได้ มันน่าสับสนมากเลย ฉันสลัดความคิดออกไปแล้วก็ไปโรงเรียน แต่วันนั้นฉันเสียสมาธิมากระหว่างฝึกซ้อม และบิดข้อเท้าขณะวิ่ง ฉันเดินไม่ได้ ทางโรงเรียนเลยเรียกคนมารับฉัน แล้วจีน่าก็มา เธอส่งแค่คนขับรถมาก็ได้
ฉันอยู่แถวนี้พอดี มาได้แล้ว ฉันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ
เธอช่วยฉันขึ้นรถและฉันก็พยายามคุยกับเธอ แต่เธอเล่นโทรศัพท์ตลอดทางกลับบ้าน และทันทีที่เราถึงบ้าน เธอก็วิ่งเข้าไปห้องเธอโดยไม่ชวนฉันด้วยซ้ำ เธอเป็นอะไรเนี่ย อาทิตย์ต่อมาฉันพักผ่อนที่บ้าน และทุกครั้งที่ฉันพยายามเข้าใกล้ห้องของจีน่า รัสตี้ก็จะขอให้ฉันถอยออกไป เขาหวาดระแวงมากจะมียามอยู่เฝ้าห้องของเธอ เป็นเจ้าหญิงเหรอ ทำไมรักษาความปลอดภัยขนาดเนี้ย พระเจ้า
ไม่ใช่เรื่องของเธอเลยจีน่าเป็นแฟนฉันและฉันจะทำทุกอย่างที่เธอต้องการเพราะงั้นอย่ายุ่งไปได้แล้วไป
ยิ่งรัสตี้พูดจาแบบนั้น ฉันก็ยิ่งอยากรู้มากขึ้น เขาไม่ได้รักใครนอกจากตัวเอง ฉะนั้นรักใหม่นี้กับจีน่าเลยแปลกมาก ฉันอยากรู้ให้มากกว่านี้ แต่หลังจากนั้นไม่นานโค้ชเริ่มฝึกเราสำหรับการแข่งระดับนานาชาติ และฉันก็ยุ่งมาก ต่อมาเลขาอาก็แจ้งให้ทราบว่า พวกเขากำลังจะย้ายอาไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า และจีน่าก็จัดงานปาร์ตี้ในวันเดียวกันเธอคงจะมีความสุขมากสินะ ที่อาไม่กลับมาเร็วๆนี้ใช่ไหมะ
ฮะ อะไรนะ ไม่ นี่วันเกิดแม่ฉัน
จริงเหรอ แล้วทำไมแม่ไม่อยู่ที่นี่
เพราะว่าแม่ฉันไม่อยู่แล้วไง
จีน่าเริ่มน้ำตาไหลขณะที่เธอวิ่งขึ้นไปชั้นบน และตอนนั้นเองรัสตี้ก็ปรากฏตัว
ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องพูดอะไรกับจีน่า
ใจเย็นสิ ฉันขอโทษ ฉันอาจจะก้าวก่ายเกินไปหน่อย ฉันจะไปขอโทษเธอเอง
ไปทำซะไม่งั้นฉันจะไม่อนุญาตให้เธอวิ่งเข้าใจไหม
ฉันขึ้นไปชั้นบนแล้วเห็นว่าจีน่าร้องไห้อยู่ในห้องกับรูปแม่ของเธอ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอ ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง ฉันก็โตมาแบบนั้นเหมือนกัน
ฉันแค่คิดถึงแม่มากๆ ถึงแม่จะอยู่กับฉันไม่ได้ก็ตาม ฉันจัดงานปาร์ตี้ให้แม่ทุกปีเลย แม่ฉันชอบงานวันเกิดมาก
ฉันกับจีน่าคุยกันนิดหน่อย และฉันก็ตระหนักได้ว่าเธอไม่ได้แย่อย่างที่คิด ฉันเห็นได้ว่าเธอคิดถึงแม่มาก มันทำให้ฉันรู้สึกผูกพันกับเธอ บางทีฉันอาจจะตัดสินเธอเร็วเกินไป หลังจากนั้นจีน่าก็เริ่มคุ้นชินฉันและเราก็อยู่ด้วยกันมากขึ้นแต่ไม่นานฉันก็สังเกตว่าเธอจะคุยกับฉันเฉพาะเวลาที่รัสตี้ไม่อยู่วันหนึ่งฉันถามเธอและเธอก็ให้คำตอบที่แปลกประหลาดมาก
ไม่หรอก ฉันแค่อยากพักจากการเตรียมงานแต่งงานน่ะ
ว้าวฉันไม่รู้เลยอ่ะเออแล้วเธอได้ฤกษ์แต่งงานหรือยัง
เราอยากจะรอให้พ่อของเขากลับมาก่อนน่ะ
จีน่าดูตื่นเต้นมากแต่
<laughs>
พอฉันถามรัสตี้เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ตอบแบบปัดๆ
ฉันบอกให้เธอเลิกยุ่งกับเรื่องของฉันไม่ใช่หรือไง
อย่าทำให้ใจเธอหักก็พอโอเค
เออนะ
ฉันรู้ว่าเขาไม่ฟังฉันแต่ฉันก็ต้องลองดูจีน่าสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าไอ้ตาบ้านี่ไม่กี่วันต่อมาเรามีงานเต้นรำที่โรงเรียนและฉันตัดสินใจว่าจะไม่ไปยังไม่มีผู้ชายโรงเรียนคนไหนขอฉันคบเลยและการไปตัวคนเดียวมันก็น่าอับอายมากตอนจีน่าได้ยินเธอก็อาสาไปด้วยฉันไม่รู้ว่าอะไรจะน่าอายมากกว่ากันระหว่างไม่มีคนไปเต้นด้วยหรือให้พี่สะใภ้มาเป็นคู่เดท
เชิดหัวเข้าไว้ เธอทำได้แน่
ฉันทำตามคำแนะนำของเธอแล้วก็สนุกสุดๆไปเลยจนกระทั่งได้ยินเสียงใครบางคนกรีดร้องจากอีกฝั่งหนึ่งของห้องเป็นเสียงของจีน่าที่กำลังโวยวายใส่ผู้หญิงในชั้นเรียน
ไม่เบื่อที่แกล้งที่รังแกกันเลยหรือไง เดไลล่าสูงนิดหน่อย แต่ก็ดีกว่าพวกเธอทุกคนมาก รวมถึงพวกวัยรุ่นมหาลัยที่ชอบกันด้วย ถ้าถึงเทียบเดไลล่าไม่ได้เลยสักนิดนึง
ฉันดึงเธอออกไปแต่เธอตะโกนต่อไปจนเรามาถึงทางเข้า
นี่ปล่อยฉันนะให้ฉันด่าก่อนจะด่าให้หมดเลย
เมื่อกี้มันเรื่องอะไรกัน
คนพวกนี้พูดจาพิลึกพิลึกถึงเธอ ฉันทนไม่ได้
ฉันชินแล้วล่ะและฉันก็ยืนหยัดด้วยตัวเองได้
ฉันรู้ แต่ว่าฉันเคยถูกรังแกตอนเด็กๆ และเรื่องพวกนี้มันจี้ใจฉัน
โอเคงั้นลืมมันซะเรามาถึงแล้วสนุกไปกับการเต้นกันเถอะมาเร็วจีน่ากับฉันเต้นรำกันทั้งคืนโดยไม่สนใจและใส่ใจใครเลยและมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอาทิตย์ต่อมาฉันยุ่งอยู่กับการฝึกซ้อมกรีฑาตารางฉันแน่นมากและโค้ชก็เข้มงวดกับเราแต่มันก็คุ้มค่าเมื่อฉันถูกเลือกฉันรีบโทรหาอาทันทีแต่โทรศัพท์อากลับตรงดิ่งไปที่ฝากข้อความเสียงฉันรู้สึกตื่นเต้นที่จะบอกจีน่าเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ฉันกลับถึงบ้านก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องทำงานของรัสตี้
นายทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
เธอคิดว่าเป็นงานประจำหรือไง งานเธอมีแค่นี้แหละ เก็บกระเป๋าแล้วไปซะ
จีน่าผุนผันออกไปด้วยความโกรธฉันมั่นใจว่ารัสตี้เปลี่ยนใจไม่อยากแต่งงานแล้วแน่ๆฉันอยากให้แน่ใจว่าจีน่าไม่เป็นอะไรเลยตามเธอไปฉันเห็นเธอเข้าโรงพยาบาลและเข้าไปในห้องที่มีผู้หญิงอ่อนแอคนหนึ่งมีเสียงเครื่องมือร้องส่งเสียงไปทั่วขณะที่เธอยิ้มให้จีน่า
ฮะ นี่ เอ๊ะ
<laughs> นานมากเลย เชอรี่ลูกสาวที่รักของแม่
หนูขอโทษที่นานนะคะแม่ หนูหนูหนูต้องจัดการบางอย่าง แล้วหลังจากนั้นหนูจะพาแม่ออกจากที่นี่ไวๆนะคะ
สรุปเธอชื่อเชลลี่ส่วนแม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ผู้หญิงคนนี้เป็นใครและเธอต้องการอะไร ฉันมีคำถามมากมายฉันอยากจะเข้าไปข้างในแต่ดูจากอาการคนเป็นแม่แล้วฉันตัดสินใจรอเธออยู่บ้าน แต่ที่นั่นยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกอย่างรอฉันอยู่อาอยู่บ้านแล้วและเขาก็กำลังโวยวายรัสตี้อยู่เรื่องเอกสารบางอย่างอากลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เออ <laughs> มาแล้วเหรอ
หนูเครียดมากเลยตอนที่รู้เรื่องที่อาป่วย
อาสบายดีเดไลล่าแท้จริงยิ่งกว่าสบายอีกนะ
อาหมายความว่ายังไงเหรอคะ
อารู้สึกละอายใจที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ลูกชายของอาลักพาตัวอาเพื่อเอาทรัพย์สินน่ะ โชคดีที่ตำรวจมาเจอพอดี
ลักพาตัวเหรอคะ เป็นไปได้ยังไง หนูคุยกับเลขาของอามาแล้ว
เขาไม่ใช่เลขาของอานะ อาไปที่นั่นคนเดียว
อานั่งลงแล้วบอกกับฉันว่ามีคนขโมยโทรศัพท์ไป
เอ้ ย เอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมาได้หัวขโมยไอ้
ก่อนที่เขาจะขึ้นเครื่องบิน และระหว่างทางกลับบ้านเขาก็ถูกลักพาตัว
อ้า
ไม่กี่เดือนก่อน รัสตี้โทรหาอาเพื่อขอเงินหนึ่งล้านเหรียญและพออาไม่ยอมให้เงินเขา
ว่ายังไงนะแกจะขอยืมเงินเหรอฉันไม่ให้แกหรอก
เขาเลยวางแผนลักพาตัวอาไป และบังคับให้เซ็นสัญญายกบริษัทให้ ฉันมองรัสตี้ด้วยความตกใจ เขาไม่แสดงความสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย
ใช่ฉันเป็นคนทำ พ่อยกทุกอย่างให้กับเธอไม่เหลืออะไรให้ผมเลยแม้แต่อย่างเดียว และผมก็ได้เจอกับจีน่าและเธอก็รวยมาก และด้วยความช่วยเหลือของเธอฉันเกือบจะไล่แกทั้งสองออกจากบ้านไปได้แล้ว
นายมันอีคนชั่ว ใครเขาทำแบบนี้กับพ่อตัวเองอะฮะ
คนที่ไม่สนใจใครเลยนอกจากตัวเอง
เงอะ
ฉันบอกให้เธอไปได้แล้วจีน่า
เรียกฉันว่าเชลลี่ ฉันไม่ใช่ทาสนาย และฉันก็ไม่ได้รวยด้วย
จีน่าเล่าให้เราฟังว่ารัสตี้เป็นนักต้มตุ๋นที่ถูกตามล่าตัวในลอนดอน
เคยเห็นไหมครับ ไม่ไม่ครับไม่ไม่ นี่ไม่ใช่เงินนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นมายากลให้ดู
เขาหลอกลวงผู้คนมากมายรวมทั้งพ่อของเธอ เธอเลยแสร้งทำเป็นรวยเพื่อจะได้คบกับเขา ช่วยเขาขายบริษัทแล้วหนีไปพร้อมกับเงิน
เงินที่เขาขโมยไปมันเป็นค่าผ่าตัดของแม่ฉัน เราเป็นหนี้ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่ ฉันอยากจะเอาคืนเขา แต่เขาก็หลอกฉันซ้ำ ฉันเป็นคนบอกตำรวจว่าอาของเธออยู่ที่ไหน
แบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะจีน่า เธอโกหกเรา แต่เธอก็ช่วยอานะ และฉันก็ต้องขอบคุณเธอมากๆ ขณะที่อาโทรแจ้งตำรวจ และจีน่าร้องไห้สะอึกสะอื้น
ไปแล้วกู
ฉันเห็นรัสตี้แอบย่องออกไปพร้อมกับเอกสาร
ว้า
คิดว่าจะวิ่งหนีฉันได้งั้นเหรอเชอะฝันไปเถอะ
ลืมไปเลยว่ามันเป็นนักวิ่ง
รัสตี้ถูกจับข้อหาลักพาตัวและยักยอกเงิน จีน่าถูกเรียกตัวไปสอบปากคำ และได้รับโทษจำคุกหกเดือน ข้อหาร่วมมือกับรัสตี้ หลังจากนั้นเราก็จ่ายค่ารักษาแม่ของเธอ ชดเชยค่าเสียหายให้กับคนอื่นที่รัสตี้เคยหลอกลวง ไม่นานก็ถึงเวลาออกเดินทางไปวิ่งกรีฑาระดับนานาชาติ และอาก็มาส่งฉัน
ทำให้อาภูมิใจนะ
หนูก็ทำให้อาภูมิใจมาตลอดนี่คะ อากอดฉัน
<laughs>
แล้วมันก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน